มาพี่น้องมา วันนี้ได้ ต้มแซ่บขาหมูพี่น้อง กับเอ็น หมกปลาดุก ผักกะมี ยอดผักกระถินพี่น้องกับเจียวแมงดาเจียว อิหยังก่อนน้ำพริกตาแดง เอามาเป็นเจียวแมงดาดอก ข้าวเหนียวห่อนๆนี่ก็พี่น้อง นี่เต็มติ๊บเลยพี่น้อง เอาบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องหิวข้าวก่อนจะกินกัน มันต้องมีแนวรองคอพี่น้อง เอื้อ ปวดจัดจริงๆเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง เห็นบ่น้องมื้อนี้มุมกล้องก็บ่ได้เด้อ ต้มแซ่บหมู ต้มแซ่บขาหมูนะ เอา เจียวน้ำพริกตาแดง คือเพิ่นดอกพี่น้องมันบ่ได้เฮ็ดเองหรอก มันก็เลิกงานเนาะ หมกปลาดุก ขั้นทำไม เกี่ยวข้าวเหนียวพี่น้อง อันนี้30 บาทพี่น้อง ร้านประจำ ร้านป้าวันนะ อันนี้ก็30 ลง10 บาท เฮ็ดเองมันลงทุนหลายเลยพี่น้อง ต้มแซ่บขาหมู ใส่ยี่บุกันเด้อพี่น้องเด้อ พอกินก็แซ่บ กินหลายก็กินข้าวบ่ได้บ่กินก็กินข้าวบ่แซ่บ ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กิน เมื่อแก่ข้าวเด้อครับพี่น้องเด้อ เอา เกลือ ขวดจัดเล่นเจอเลยพี่น้องเลย พี่น้อง หมกปลาดุกโอ้ กลางไหลเลยเนาะฮัน โอ้กินยากจังหน่อยพี่น้อง มื้อได้หยุดจังสิเฮ็ดกับข้าวนะพี่น้อง มื้อได้เฮ็ดงานก็ซื้อเพิ่น โอ้ปวดขนาด หมกปลาดุก ปวดขนาดพี่น้องเอ้ย